มาอ่านในหนังสือ
วันนี้เราจะมีอ่านเรื่องตลกนะครับ ใช่ไหมครับคุณแก้ม
โมงแล้ว
ใช่ไหมครับคุณแก้ม
อะไรตีตี
โอเค โอเค เริ่มอ่านได้เลยครับ
น้ำหอมมีสาวออฟฟิศ
เรื่องบทน้ำหอมนะครับ น้ำหอม
อยู่หกคนเป็นเพื่อนกันแต่ว่าทำงานอยู่ คนละชั้นแถมพวก หล่อนยังชอบอวดน้ำหอมกันด้วย วันหนึ่งพวกหล่อนก็เดินเข้ามา ในลิฟต์พร้อมๆกับยายแก่อีกคนหนึ่ง ขึ้นไปถึงชั้นที่สอง สาวออฟฟิศคนหนึ่งพูดว่าน้ำหอมจากเยอรมัน2,000 บาท แล้วเดินออกไปชั้นที่สามไป ขั้นชั้นไปถึง ชั้นที่สามสาวออฟฟิศอีกคนพูดว่าน้ำหอมจากอังกฤษ3,000 บาท
เยอะจังเลย
แล้วเดินออกไป ชั้น ไป ขึ้นไปถึงชั้นที่สี่ ยายแก่หมั่นไส้ เลย พายลมไปหนึ่งทีแล้วพูดว่า ถั่วต้ม10 บาทแล้วเดินออกไป
10